คืออาตมาไม่เข้าใจพวกโยมเป็นอะไรกันมากหรือเปล่า
ตัวอื่นก็มีที่เป็นที่แบบไม่มา
ทำไมเวลามีปัญหา
ทีไม่
ต้องส่งข้อความมาให้อาตมาด้วยคืออาตมาไม่เข้าใจโยมเห็นพระเป็นตัวอะไรโยมเห็นพระเป็นอะไรกันแน่เห็นพระเป็นหมอ เป็นจิตแพทย์ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวทำไมเวลามีความสุขไม่ยอมให้พระไปสุขด้วยแต่เวลามีความทุกข์ทำไมต้องมาปรึกษาพระตลอดคืออาตมาไม่เข้าใจโยมเห็นพระเป็นอะไรอาตมาไม่ใช่พี่อ้อยพี่ฉอดเวลามีปัญหาความรัก ทำไมต้องเอาอาตมาไปเกี่ยวข้องด้วยโยมก็รู้ว่าอาตมามีแฟนไม่ได้ แล้วทำไมถึงยังกล้ามาถามอาตมาอีก โยมเป็นอะไรทำไมไม่รู้จักแก้ไขปัญหาด้วยตัวของโยมเองโยมก็มีความคิดเหมือนกันไม่ใช่เหรอทำไมโยมถึงไม่เชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าอัตตทีปาอัตตสรณาแปลว่าอะไรแปลว่าคนเราทุกคนนั้นมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งทำไมไม่รู้จักพึ่งตัวเองกันบ้างทำไมไม่รู้จักเป็นผู้ใหญ่ทำไมถึงแก้ปัญหาส่วนตัวด้วยตัวเองไม่ได้ทำไมต้องอยากให้คนอื่นมาช่วยแก้ไขปัญหาให้ตลอดคืออาตมาไม่เข้าใจว่าทำไมอาตมาต้องมาคอยตอบคำถามให้พวกโยมด้วยอาตมาไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ เขาเกิด หายแล้ว
ว่าทำไมพวกโยมจึงอ่อนแอกันขนาดนี้
ยิงโดน
ทำไมพวกโยมจึงไม่สตรองรู้จักไหมโยมสตรองโยมต้องเข้มแข็งโยมต้องพึ่งตัวเอง และโยมจะชนะทุกอย่างพุทธเจ้าบอกว่าอะไรพุทธเจ้าบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนยังไม่จบแค่นี้พุทธเจ้าบอกอีกว่าโกหินาโถปโรสิยางงใช่ไหมล่ะรู้ไหมแปลว่าอะไร แปลว่า ใครจะเป็นที่พึ่งให้โยมได้ฉะนั้นเลิกพึ่งคนอื่นได้แล้วเลิกเชื่อดวงชะตาสักทีเลิกหวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยพุทธศาสนาบอกว่าความเพียรนั่นแหละที่ท่านเรียกว่าเทวดาพุทธเจ้าบอกอีกว่าคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ฉะนั้นไม่ต้องส่งข้อความมาให้อาตมาอีกอาตมาไม่ใช่ศิลานีอาตมาตอบปัญหาให้โยมไม่ได้หรอกจงรู้จักพึ่งตัวเองบ้างก่อนที่จะพึ่งคนอื่น โยมจะเข้มแข็งได้ยังไงถ้าโยมไม่รู้จักลุกขึ้นสู้ด้วยตัวของโยมเองเอาละฝากไว้แค่นี้ก่อนนอนอย่าลืมนอนดึกนอนดึกไม่ดีต่อสุขภาพปิดคอมแล้วไปนอนซะ
สว่างตัวเดิมออกมาแล้วนะออกมาจากรถบ้าน
วางโทรศัพท์ลงด้วย See you again tomorrow.